โอ้ย
โอ้ทำไมทำอย่างงี้อ่ะ
มันต้องใช้ลูกคอ
ใช้ลูกคอ
ครับผม
ไม่คือดอก
เนี่ย
เดี๋ยวลองเอง
ไหนมึงลองดู
โอ้
เมิดกูว่าใช่ไม้แขวนเถอะให้มันขือเพราะว่าใช่ไม้ลอยไม่ขือดอก
ทำไม มันไม่คือนี่
เออ
โอ้ เอ แล้วยัง โอ้ เอ เอา
สมัยก่อนต้องแขวนไมค์ร้องครับหมอเพลงโคราช
ไอ้มืดไอ้มืด
ไม่มึงเชือกขาด
มึงทำไมจังไรเอาหัวมาชนไม้กู
หัวบ้านนี่หัวกูก็อยู่มองเก่าแล้วอะ
เอิญเอาล่อง
กูว่าถือไม้รองเนาะ
จ้า เฮ้ยเดี๋ยวมึงแกะกระตังเถอะกูเขินกูไว้เฮ
ทำไมอะ
กูไม่เคยได้อย่างนี้
แล้วได้มานี่มึงใช่หนีกูเลยไหมนี่
กูยืมมึงกันไหนหรอ
ฮะ
ยืม
ยืมนั้นไงงานหนองระเวียงอะ
เออกูก็จะไปใช่กันหนองระเวียง
โอ้ไปรอจ้ะ
มึงจะมาให้กูใช่อะไรกันนี่เพราะว่าเดี๋ยวอีสวนรักมันต้องแกะให้กูแหละคืนนี้
โอ้ห่วงน้องสนรักเหรอ
เออห่วงเขาเอาล่องไอ้มืด
โอ้ เอ ไม่ใช่คนเด่นเอ้ยคนโดนลิเกดังดานคุณทศดอกนาพี่น้องนาจีเล่าแม่คนเดียว
ใช่
ไม่คู่มุนคู่แม่ฉันเล่นลิเกคู่มีแม่คนโดนคนก็ขอบคุณแม่พ่อคนดู
ใช่สิชะ ใช่สิชะ ใช่สิชะ
แม่ลินไล่อลี
ใช่สิชะ
แม่ลินไล่อาลีก็ได้กันกาฮันเล่นลิเกพอตอกเราไม่เกเรไม่มีดอกอาลีโกดอกอาลีโกดอกมันอาลีการเกิดเป็นชายชาติทหาร
จะ จะ จะจะ จะ จะ
ใช่
อาลีเกณฑ์ ถ้ารางวัลยังไม่ตกขอให้พบแต่ทางตา มึงนี่เต็มที่
ไอ้เมื่อไอ้ชิบหายนี่ แต่คนนี้กลับบ้านนู้นเดี๋ยวกูไม่รู้เจ๊ง
ถ้ารางวัลยังไม่ตกขอให้พบแต่ทางตัน
ใช่
ถ้าแม่คนไหนให้รางวัลฉัน
เป็นไง
ให้ถูกทางบนและทางใต้
สาธุ
ให้มีเงินซี่เยอะๆให้ถูกเบอร์รางวัลใหญ่ๆเอาจนนั่งยิ้มน้ำหมากไหลเยือแม่เนื้อเย็น เย็น
เสียงตบมือดังๆเป็นกำลังใจครับผม
ครับขอบคุณครับ
กราบขอบคุณแม่เสื้อเหลืองให้รางวัลมา100แกยืมฉันนะ100นะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวแกใช่ฉันคืนด้วย
แล้วมึงเดินไปรับเขาตอนไหนอะ
แกทำหน้าใส่กู
อ้าว ทำนาก็ลูก
ลูก
ไม่พอบันประกัดเลยเนาะ